ให้ได้โชคดี ฉันยัง จำได้อยู่เลยอ่ะ สรุปกดไลค์ ถ้ารอบนี้ ขึ้นซักที ขึ้นซักที โอ้ยทุกคนวีเน็ต น้องๆหายกันไปหมดแล้วอะ คนแรกสวัสดีค่ะน้องคนไทย น้องเบส โอ้ยทุกคนวีนเน็ตมากเน็ตหลุดเก่ง หลุดแบบ จะหลุดอะไรเก่งขนาดนั้นเน็ตอะ ถ้ารอบนี้หลุดอีกจะ
พี่จะไม่ไหลแล้ว
ใช่
พี่จะเขวนเชอนาเต็งเน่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 ง
เน่งๆ พี่จะหยุดไลฟ์แล้ววันนี้วีนเน็ตมาก เน็ตก็คืออะไรอ่ะ หลุดเก่งป้าสาว
เน็ตเป็นผู้หญิงเหรอ
ใช่ หรือว่าเราจะไปเล่นวาดรูปดองดอง
ไม่มีปากกา
งั้นปะ ถ้าเล่นแมปนี้ เน็ตจะไม่หลุด
พี่จะลงไลฟ์
ไลฟ์จะไม่ตัด
สามทุ่มครึ่ง
กินข้าวก่อนนะคะแป๊บนะคะอุ้ยทำไมกินข้าวดึกจัง
เพราะพี่จะไปทำงานต่อ
สองทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มเอ้ยสามทุ่ม
สามทุ่มแล้วว่ะ น้องกินข้าวช้าจัง ถ้ารอบนี้ไลฟ์หลุดอีก
เฮ้ยฉันมีตังค์500ละ
พี่จะลงไลฟ์แหละ งอน ประชดเน็ต
สามทุ่มครึ่งพี่จะลงไลฟ์
โอ้โหเขาเพื่อนเลเวล226 200ทั้งนั้น โอ้ไม่ จอย จอยใครเนี่ย ว้าว เพื่อนชวนมาน่ะ
เพื่อนก็ชวนมานะ
หรือเธอชวนฉันเมื่อกี้
ไม่เพื่อนคนนี้ชวนฉันมา แล้วฉันก็เข้า
เพื่อนเวล226เกินปุย
ไม่แต่เราต้องออกเดี๋ยวน้องไม่ได้เล่น
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ได้กินข้าวเที่ยงกินน้อย ไปแล้วค่ะพี่ไม้พี่มียอก
พี่มีโยด .com channel girl
แอดแอดแอด
เราจะไปเล่น สถานที่โรดเฮาส์นะคะทุกคน เป็นบ้านชานเมืองที่มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญที่เป็นที่รู้จักกันดี ค้นหาว่านี่คือความจริงหรือหลอกลวง
ไม่อยากเอาบ้านแล้วอ่ะ
หลอก
เอาง่ายได้ปะ
ฮะ
เอาง่ายได้ปะจะได้หาแบบ
เธอมันไม่ตื่นเต้นว่ะ
เร็ว ยากมันก็ไม่ตื่นเต้นมันแค่หายากกว่าเดิมแล้วมันก็ปวดหัวกว่าเดิมอ่ะ อยากได้แบบ
มีเดียม
ไม่อยากได้แมปอื่นที่เราไม่เคยเล่นอยากได้แบบตื่นตาตื่นใจแบบตื่นเต้นว่า
สถานที่ตั้งแคมป์ละกัน
เฮ้ย ที่นี่มันน่า Amazing มันแบบ อยากสำรวจอะ
เป็นไรอะเอามีเดียม
เป็นคนสวย
ว้าว น้องพาวเข้ามาไวมาก พี่ไม่อ่านอ่ะ อ่านหน่อย ไม่ได้กินข้าวที่กินน้อย พี่ไม่อ่าน พี่อ่านแล้วค่ะทุกคนใจเย
อ่านหน่อยอ่านหน่อย
็นๆ
ทุกคนอย่าวีน
เจ๊อย่าวีลูก มีใครจะเล่นอีกไหมคะ สามารถจุยมาได้นะ เหลือแค่1คน อ่ะ ทำไมของ อุ้ยนี่ไงเต่าถูก มันคือตะเกียง ทำไมของฉันมีจุยแค่นี้ล่ะ
ฉันจะซื้อของ
ซื้อ
ฉันจะซื้อตะเกียง ฉันซื้อไปแล้ว
ฉันมี300
ตอนแรกฉันมี500
ซื้อโซดาไปเผื่อตุย ซื้อกล้องไปฉ่ำๆ
ไม่มีอะไรค่ะทุกคน
พี่หนูขนลุกเพราะไปโรงเรียน ฮะ
ขนลุกทำไม
ขอโทษที่มาช้าครับ ไม่เป็นไรครับ ต้องนอนเร็วอ่ะ ไม่เป็นไร 3 ทุ่มแล้ว โอเค ฉัน add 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 โอเค
ทุกคนไม่มีใครเข้ามาแล้วอะ
มีใครจะเข้ามาอีกไหมคะทุกคน
นอน 3 ทุ่มเราต้องตื่นตี 5ไปโรงเรียน
อะไร ฉันปิดแจ้งเตือนแล้วไม่ใช่หรอ
ก็ปิดแล้วแต่มันก็ยังสั่นได้ไง
มีใครจะเข้าอีกไหม ถ้าไม่มีพี่จะกดเริ่มเกมกับน้องพาว น้องพาว น้องพาวแล้ว เริ่มแล้วไม่รอแล้ว แมปใหม่
เปิดเสียง
ทุกคนอยู่ไปพร้อมๆกันนะคะเราจะหล่นไปพร้อมๆกัน
เราต้อง เงียบๆแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่ในรายการ
มาแล้ว
The Ghost The Rainbow Ghost Radio
อะไรอะ
นี่ฉันซื้อเดซิเบลมาด้วยอะฉันซื้ออะไรมามั่วซั่วมากเลยอะ
เดซิเบลไม่ค่อยได้ฟังเลย
เออทำไมตะเกียงของฉันมันเป็นเงี้ย
ใช่ตะเกียงมันเป็นอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวดู quest ก่อน
quest บอกให้ทำผีมึนงงด้วยเตาธูป
โอเคเรามีแล้วนะคะ
ใช้ วัตถุที่ถูกสาปในตำแหน่ง
เอ้ยฉันจะได้เป็นเจ้าแม่คอนเทนต์ละทุกค
จากภาพ โอเคพี่หมีจะเป็นเจ้าแม่คอนเทนต์
น เดี๋ยวฉันจะเอาเตาทูบไปด้วย
คืออะไรทำให้ผีมึนงงอะ โอ้โหตะเกียงโคตร
ฉันต้องจุดไฟก่อน
ทุเรศ
จุดไฟไงล่ะ
ทำไมมันกระตุกแปลกๆวะเธอ ปกติฉันอุ๊ย อุ๊ยแมปใหม่ไม่เคยมาเลย
ถ้ามันจุดไฟไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ฉันก็ไม่รู้ ว้าวลานตั้งแคมป์มีเต็นท์ด้วยเข้าไปได้ไหมเฮ้ย
อุ้ยสวยอ่ะ
ว้าย
อุ้ยเสียงแบบ
เฮ้ยเปิดเต็นท์ได้เราเต็นท์ใหญ่มาก
เป็นซิปจริงๆอ่ะ
โอ้ my god เต็นท์น่านอนมากอะตื่นเต้นอะ
อุ้ย เนี่ยเห็นไหม แบบเราอยู่ที่ที่เราไม่เคยมาเราก็จะตื่นเต้น
อุณหภูมิตอนนี้20อุ๊ย
อุ้ย
อะไรเนี่ย
เสียง นก อุ้ยอะไรอ่ะ อะไรทำไมมันเป็นรูป
ว้าวเขามีแผนที่ให้ดูด้วยนะ แล้วก็จะมีโต๊ะปิกนิกอู้มีเตาปิ้ง
เมื่อกี้เธอเจออะไร
เสียงนกฉันไม่
เจอ ไม่ ไออะไรที่พื้นอ่ะเหมือนไม้กางเขนเลย
คือของเล่นเว้ย
อ๋อเหรอ
ว้าวมีโต๊ะปิกนิกเยอะมากเลย
โอ้มันนี่มีป้ายด้วยเขาเขียนว่า
แล้วประเด็นคือเต็นท์เยอะมาก
เลย เฮ้ยมันมีทุกคนมันมีคำว่าเปิดใช้งานบอร์ด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เต็นท์นี้เต็นท์นี้
เดี๋ยวมาดูนี้ก่อนเปิดใช้งานบอร์ดมีคำว่าเปิดใช้งานบอร์ดไปมาเร็ว
เดี๋ยวฉันต้องอีฟเต็นท์นี้ไว้ก่อนเธออยู่ไหนเนี่ย มาแล้ว สวัสดี
เดี๋ยวฉันจะเปิด
โอเคอะไร
เนี่ยใช้วัตถุต้องสาปในตำแหน่ง
ใช่ คืออะไรต้องสาบ
มันเป็นวัตถุที่แบบโดนสาปไหมอุ้ยนี่เธอ
อะไร
อ๋อมันไม่ได้โดนสาปที่ป้ายมันอยู่ตรงนี้
อ๋อ โอ้ย
แล้วน้ำเปิดเหรอ
อุ้ยห้องน้ำ
อุ้ยห้องน้ำแบบ โคตร โคตร local อ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันมาเล่นหรือเปล่าปิดประตู
ถ้าฉันวิ่งหนีออกมาข้างนอก
มันหายไปแล้ว มันหายไปแล้ว ว้ายมันออกมา หนี วิ่ง
ว่าฉันปิดประตูใส่ตัวเอง
วิ่งออกไม่ได้อ้าน้อง น้องตุยเย่
จริงเหรอ
น้องพาวตายต่อหน้าต่อตาเลยโดนบีบคอหงายหลังตึง อ้าว ไวแท้ เมื่อกี้มันออกมาจากไอ้นี่เลยแล้วมันก็เดิน
ขึ้นรถก่อนไหม
เมื่อกี้ฉันจะวิ่งออกประตูแล้วประตูล็อกจ้า กระโดดข้ามประตูไม่ได้ด้วย
แต่ฉันอยู่ในเต็นท์ ฉันอยู่ในเต็นท์
กระโดดข้ามประตูไม่ได้ด้วยค่ะ เออสติตอนนี้เหลือ9โอ้โห
โอ้โห
โอ้ไม่
เส้น คือฉันต้องจุดตะเกียง
วิ เราเหลือจับภาพผีกับทำให้ผีมึนงงนะ
อะไร แต่เมื่อกี้มันเห็นตัวปะ
เห็น
เห็นเป็นไง
เป็นตัวผู้ชายดำๆหัวโล้น
เออฉันลืมไปเลยว่าฉันต้องเป็นนักคอนเทนต์ ขอหาวิธีจุดเตาธูปก่อนนะทุกคนเธอจะไปก็ไป
อ้าวแล้วทำไมปล่อยให้ฉันมาคนเดียว พี่รอบนี้หนูกลัวหนูไม่อยากเล่นนะคะไม่เป็นไร มันอยู่ในห้องนี้เว้ยทุกคน นี่13องค์ลดลงเรื่อยๆ เธอรีบมานะไม่งั้นฉันจะตุยเย่อีกรอบ ในนี้เย่เสบ เสียงอะไรอะ แต่เต็นท์เขาใหญ่มากเลยอะ
ฉันต้องหาใน YouTube ใน TikTok ไม่มี
เมื่อกี้ฉันคือแบบ วิ่งสับตีนแตก
ฉันก็รีบวิ่งมา ในรถเนี่ย
มันในห้องนี้เว้ยเนี่ยมันลดลงแล้ว ฉันวางก่อน วางเออ เดี๋ยวฉันไปเอาของจากศพน้อง น้องก็คือตายล้มดังตึง เอาหนังสือ ตอนนี้ เอาหยิบไฟฉายมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวไปเอาของในรถก่อน อุ้ยทำไมกระตุกอ่ะ กระตุกอีกแล้วเหรอทุกคน ถ้าหลุดอีกรอบพี่จะลงไลน์แล้วนะ เธอเร็วเธอเร็วเร็ว ปะ ต่อ
ไปไหน
ฉันต้องเอาของไปวางเพื่อพิสูจน์ พี่อยู่ปมไหนคะ หนูสามเอง สามเองคือปอใช่ปะ เราเด็กสุดปะเนี่ย ลืมใส่ปีกมาเลยบินไม่ได้อ้าวน้อง น้องลืมใส่ปีก วาง ไหนดู EMF วายตอนนี้10องค์นะคะพี่สาว พี่สาวตอนนี้10 EMF ยังไม่ขึ้น
ไม่เขาไม่บอกเตาทูบอ่ะ
มันอาจจะไม่ได้เรียกเตาทูบหรือเปล่า
ไม่มีเลยอะ
เดี๋ยวเราจะไปเอาอุปกรณ์เพิ่มนะ ตอนนี้คือพี่อยู่คนเดียวอะ น้องพาวตุยเย่ ตุยเย่ตรงนี้เลย เห็นเลยว่าผีมันวิ่งไปปิดตาน้องพาว ไหนดูซิ หรือว่าเราจะต้อง เฮ้ย นี่ นี่ นี่
ทำไงอ่ะ
อ่ะ หยิบ
เธอทำไง
คือเธอต้องถือไฟแช็กที่ตัวไว้ด้วย แล้วเธอก็ เปลี่ยนมือไปถือตะเกียง แล้วมันก็จะจุด
ทำหรอ
ใช่
แล้วนี่มันจุดอยู่ปะ
เธอก็ลองจับขึ้นมาดิ ถ้ามันมีควัน เธอหยิบไฟแช็กเนี่ย ไป let's go
อ๋อ อ๋อ
อุ้ย อุ้ย ทุกคนได้ยินเสียง อะไร ทุกคนได้ยินไหม
เสียงหัวเราะ
เสียงหมา เสียงหมาหอน เอาละ เอาละ เอาละ
ไหนไม่เห็นติดเลย
ไม่ กดที่นี่ เมื่อกี้ฉันอย่างนี้นะ แล้วมันก็ติดให้ฉันเองเลย ทุกคนเมื่อกี้ได้ยินเสียงหมาหอนไหม ได้ไหม เธอมาเร็วๆมากับฉัน ฉันกลัว
โอ้ยแบบ
นี่แหละนะผลของการอยู่ป่า
อุ้ย
อ่า
เสียงอะไร
เสียง เสียง
เฮ้ยฉันไม่ได้จะถ่ายรูปนี่ค่ะ
เฮ้ยมันเขียน
ฉันถือไม้กางเขนอยู่
ว้าย เสียง เสียงอะไรอ่ะ เสียงอ่ะ ฉันโรยก่อน อุ๊ยอุ๊ยอะไรอะเงาเงาเงาก็ตกใจ เอากระตุกกระตุกทำไมก่อน
ถ่ายทุกอย่าง
ตอนนี้7 องศา จะตกแล้วเราอะ ก็ทำไมฉันกระตุกจัง
ดูข้างในกันไหม ฉันก็ไม่กระตุกนะ
ไหนไหน ข้างในไหน
อย่างนี้
เฮ้ยไหนเนี่ย
ก็อยู่นี่ ว้าวเหมือนฟาร์มเลย
ขอตีก่อนว่ามันเขียนนะคะทุกคน เขียน
เขียนแล้วไงต่อ
เขียนไงก็เขียนก็คือเขียน
นี่เหมือนแบบฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่
แต่เอาจริงๆถ้าเกิดเป็นช่วงตอนเช้าเนี่ย น่าจะ feel ดีมากเลยนะ แต่ฉันชอบบรรยากาศนะ อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ภาพวาด
โหเสียง โอ้มีกิจกรรมให้เล่นเยอะมาก แล้วเต็นท์เขาคือใหญ่เวอร์ ว้าว
ว้าวแบบของเล่นคนอุ้ยมีอุ้ย
วิ จุดได้ปะเราจุดได้ไหม
ไม่ได้เอาไฟแช็กมา
เอาทำไมไม่เอามา
อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ยเสียงอะไร
เสียง
เสียงคน อุ๊ยอะไรอ่ะ
ฉัน เข้า เข้าเฉย
เธอเข้าทำไมเธอออกมา
ๆฉันกลัวมันเสียงตึง
มันไม่เหยียบว่ะ
ถ้ามันเหยียบมันเหยียบไปตั้งนานแล้ว
ต้องนอน ไปนอนนะคะ bye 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 ค่ะ พี่เสียงโคตรดี ใครอะ เธอถือไม้กางเขนทำไมเอามาปราบเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ฉันพิมพ์ถามก่อน Hello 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 เขาบอกว่าถ้าพิมพ์ ถามซ้ำๆได้ คำถามเดิม
แล้ว คำถามเดิมๆให้แบบแน่ใจว่ามันไม่ตอบจริงๆใช่ไหม
ๆเสียงอะไรอ่ะ
ไปดูกล้องไหมเผื่อมีออฟ
เออ กดออฟ เล่นตานี้เสร็จพี่จะลงไลน์แล้วนะทุกคน
ใช่เพราะพี่เหนื่อย
เพราะพี่หมีต้องไปทำการบ้านปูดปูด ให้ดู ฉันว่าไม่น่าจะมีนะ Ghost Orb อะ อุ๊ยเสียงอะไร นึกว่าเธอโรยเกลือ
ใคร
อะไร
ใครใครมา
ไม่มีใคร เธอไม่มีใครเคาะ อะไร ไม่มีนะทุกคนไม่มี ghost orb นะตอนนี้ มาเร็วพี่หมี แต่มันก็ไม่ตอบอะ เตาธูปไฟแช็กอยู่ไหน
อยู่ที่ฉัน
เอามาดิ
นี่ไงจุดแล้
เออนั่นแหละ
ว
โอเค
ไป ในกะจะติดก็ติด
เอาอะไรไปดีอะ
เอา เอามันไม่ติดแล้วเหรอ เอามันไม่ติดแล้วเหรอ
อ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไป ไปไป มันไม่เหยียบเกลือเลยอะ อุ้ยในนี้สี่ ถือว่าเป็นอุณหภูมิเยือกแข็งปะ
ใช่
อุ้ยเสียงอะไรอะ
เสียงฉัน
ดู EMF อุ้ยน่ะน่ะน่ะ
ก็ฉันไง
ไปจุดไฟแช็กเหรอ
เออฉันพยายามจะจุดเตาธูป
แต่ยังจุดไม่ได้อีกเหรอ
เฮ้ยมันจุดได้ไหมก็ไม่รู้อะ
คือมันไม่ออกมาเลยอะ
ฉันจะไปจุดเทียนดีกว่า
จุดเทียนตรงไหน
ก็ มันมีเทียนนี่ เฮ้ยฉันอยากลองไป ดูไอ้ตรง ไอ้ อะไรอะ กองไฟ ว่ามันจะจุดได้ปะ
เออเดินไปดิ ไป let's go
นี่ปะ
ใช่
ฉันไม่ได้เอาไฟฉายมาดู ว้า
เฮ้ย
ว
ว้าว
อุ้ยมีกีตาร์ละ
เล่นได้ปะ
ไม่ได้ เฮ้ย feel อย่างได้ม
เออแบบมันนั่
มาเมลโล่ด้วยอะ
งรอบกองไฟ
ว้า
ฉันไม่เคยกินมันเมโลย่าง
ว ฉันก็ไม่เคย นี่ไงเทียน
คือมันไม่ออกมาเลยอะ
ไม่ฉันจุดไม่ได้
ไหนเธอลองเอามา
อ๋อเน็ตฉันช้า เอาอะไรมา
เอาตะเกียงมาให้ฉัน ตอนนี้คือได้หลักฐานแค่ว่ามันเขียน งั้นเอาลายนิ้วมือออก EMF ไม่ขึ้น อุณหภูมิเยือกแข็ง ปีศาจกับยูรี ไม่สามารถมองเห็นได้ดี เดาเลยไหมปีศาจไหม
บ้า มันฆ่าแค่คนเดียว
ก็มันเหลือสองอย่าง
เออตีอะไรบ้าง
อุณหภูมิกับการเขียน
แต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งสองอะ
ให้เธอว่าเป็นไร ยูรีไม่สามารถมองเห็นยูรีไม่ใช่ เออไม่มีกูดออฟ
ฉันว่าแบนชี มัน จะกำหนดเป้าหมายเพียงคนเดียว ในการแข่งขันจนกว่าพวกเขาจะตาย
แต่ EMF มันไม่ขึ้นเลยนะ มันเดาไป
เดาว่า
ปีศาจ ขึ้นรถ
ถ้าอย่างเราเอาฉันไปอีกฝั่ง รอด้วย
ไป let's go
ไหนอะ
นี่อยู่นี่หันมาจ้า เห็นยังเนี่ยเธอเห็นรถยังเนี่ย
โอเคโอเค